สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพี่ภูมิ
สวัสดีครับน้องน้ำ เราทีมงานบายชายน้อย
เราทีมงานบายชายน้อย ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกปรอยๆ สภาพอากาศดีมากๆเลยนะคะพี่ภูมิ
ครับใช่แล้วครับ
วันนี้น้ำกับพี่ภูมินะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูที่ดินสวยๆ ทำเลดี และยังเป็นธรรมชาติมากๆอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาดอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ และที่ดินยังมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง และมีเลขที่โฉนดคือ 23664 ครับ
ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะมีขนาดอยู่ที่ 2 ไร่ 3 งานกับอีก 27.7 ตารางวานะคะ เป็นแปลงที่ดินที่กว้างและธรรมชาติร่มรื่นมากๆเลยค่ะ และยังมีน้ำตลอดทั้งปีอีกด้วยนะคะ ดูแล้วเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่อยากทำเกษตรผสมผสาน ทำไร่ ทำนา หรือจะทำสวน ก็เหมาะมากๆเลยค่ะพี่ภูมิ
ใช่แล้วครับน้องน้ำ หรือท่านผู้ชมอยากสร้างเป็นบ้านสวนหรือบ้านจัดสรรไว้สำหรับพักผ่อนกับครอบครัว ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะที่แปลงนี้อยู่ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองสายฉอเพียงแค่ 600 เมตรเองครับท่านผู้ชม เข้าออกสะดวกสบายแน่นอนครับ
ค่ะ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัว สร้างเป็นโกดัง หรือจะซื้อไว้ขายเก็งกำไร ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากถนนหลักเพียงแค่ 600 เมตร การเดินทางไปยังที่ดินก็เลยจะสะดวกสบายมากเลยใช่ไหมคะพี่ภูมิ
ใช่แล้วครับน้องน้ำ การเดินทางเริ่มต้นการเดินทางจากโรงเรียนมหิศราธิบดี เข้ามาตามถนนเลี่ยงเมืองสายฉอชิงหมายเลข 1111 เส้นจอหอถึงดูโฮมสาขานครราชสีมา เข้ามาตามถนนเลี่ยงเมืองประมาณ 6.9 กิโลเมตร จะเจอที่กลับรถตามที่ทุกท่านได้เห็นในคลิปเลยครับ กลับรถแล้วตรงไปอีก 400 เมตร จะเจอทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปยังที่ดินอีกทีครับ และจากทางเลี้ยวเข้าที่ดินไปยังที่ดินของเราก็มีระยะทางอยู่ที่ 600 เมตรครับ
ค่ะส่วนสถานที่ใกล้เคียงที่ดินบริเวณนี้นะคะ ก็มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระเบียงเคียงน้ำ2 ซึ่งอยู่ห่างจากที่ดิน 5.6 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 6 นาที ห่างจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราช 10 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 11 นาที ห่างจากปราสาทหินพนมวัน 5.8 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางเพียง 8 นาทีเท่านั้นค่ะ และยังอยู่ใกล้โรงพยาบาลเซนต์เมรี่ 2 ที่กำลังก่อสร้างอยู่อีกด้วยนะคะ ที่ดินทำเลดีเป็นธรรมชาติแบบนี้ แถมทางเข้าออกยังสะดวกสบาย ท่านผู้ชมคงคิดว่าราคาต้องสูงมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราทีมงานบายชายน้อย จะให้ราคาพิเศษสำหรับท่านผู้ชมเลยใช่ไหมคะพี่ภูมิ
ครับใช่แล้วครับ ที่แปลงสวยทำเลดีแบบนี้ มีเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 27.7 ตารางวา เราขายถูกยกแปลงในราคาเพียง 3,100,000 บาทเท่านั้นครับ และสำหรับท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อหาเราได้ที่เบอร์ 0819558883 ครับ
ค่ะ หรือจะทัก inbox เข้ามาที่เพจ Facebook ขายและซื้อที่ดิน โคราชอสังหา by ชายน้อย จะมีแอดมินคอยตอบท่าน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ท่านสามารถต่อรองราคาได้เลยนะคะ และฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดที่ดินสวยๆ ราคาดีจากเราด้วยนะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน by ชายน้อยด้วยนะคะ
และวันนี้ผมกับน้องน้ำก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ